ตามรอยแลร์รี่ เทสเลอร์นะครับเจ้าของไอเดีย cut-copy-paste นักวิทย์คอมนะครับผู้ล่วงลับสำหรับผู้ใช้งานอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ส่วนใหญ่ต้องคุ้นเคยกับการใช้งานฟังก์ชันตัดคัดลอกและก็วางหรือว่า cut copy paste กันอย่างดีแม้แต่การพิมพ์เนื้อหานี้ก็ยังใช้งานระบบคัดลอกชื่อบุคคลและก็วางเพื่อความรวดเร็วด้วยการใช้งานเหล่านี้นะครับส่วนหนึ่งเป็นไอเดียของแลร์รี่ เทสเลอร์นักวิทยาศาสตร์คอมพิวเตอร์ผู้เคยทำงานให้กับบริษัท Apple ช่วงปลายยุค 80 ซึ่งเมื่อกลางเดือนกุมภาพันธ์ปี 2020 ก็มีรายงานว่าเขาเสียชีวิตแล้วในวัย 74 ปี ช่วงที่เทสเลอร์นะครับทำงานที่ศูนย์วิจัย Palo Alto นะครับ Research Center ในเครือของ Xerox ตั้งแต่ปี 1973 เป็นช่วงที่เขาและก็เพื่อนร่วมทีมพัฒนาการใช้งานที่คนปัจจุบันรู้จักกันในนามคัด ตัดลอกและก็วาง ฟังก์ชันนี้เองนะครับก็กลายเป็นรากฐานการใช้งานให้แก่ผู้ใช้งานแก้ไขปรับเปลี่ยนอักษรและก็ข้อความได้สะดวกรวดเร็วมากขึ้นไปจนถึงการใช้งานระบบคอมพิวเตอร์อื่นๆอีกหลายรูปแบบตราบใดที่การใช้งานคีย์บอร์ดยังเป็นที่ต้องการอยู่รายงานจาก The Guardian นะครับก็ระบุว่าอันที่จริงแล้วเทสเลอร์ไม่ได้เป็นผู้ประดิษฐ์คิดค้นฟังก์ชันพื้นฐานของการทำงานแบบตัดคัดลอกและก็วางเป็นคนแรกแต่เขามีบทบาทในการกำหนดชื่อเรียกและการสั่งงานด้วยรูปแบบคีย์ผสมอย่าง Ctrl X Ctrl C และ Ctrl V ในช่วงนะครับที่ซิลิคอนวัลเลย์ตกอยู่ในท่ามกลางกระแสทานของอุตสาหกรรมคอมพิวเตอร์ยุคใหม่และก็กระแสวัฒนธรรมการต่อต้านสงครามซึ่งเทสเลอร์ก็สัมผัสกับกระแสทั้งสองทางโดยช่วงแรกๆนะครับเขาเริ่มได้รับว่าจ้างให้เขียนซอฟต์แวร์สำหรับแผนกต่างๆในมหาวิทยาลัยจากนั้นจึงกลายมาเป็นบริษัทที่ปรึกษาเขาจบการศึกษาในปี 1965 ด้วยดีกรีในด้านคณิตศาสตร์ขณะที่ทุกอย่างกำลังไปได้สวยนะครับเศรษฐกิจสหรัฐเกิดภาวะตกต่ำขึ้นมาช่วงนั้นเป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยวมีลูกสาวกับภรรยาที่หย่ากันไปแล้วหลังแต่งงานได้ไม่นานนักช่วงเวลานี้เทสเลอร์จับกับกระแสเรื่องวัฒนธรรมที่แตกต่างจากบรรทัดฐานในสังคมส่วนใหญ่และก็ย้ายไปพักอาศัยในย่านชานเมืองต่อมากระทั่งปี 1970 นะครับบริษัทซีร็อกก็ได้ยินเกี่ยวกับเรื่องงานที่เขาเคยทำแล้วก็ได้รับคำแนะนำให้จ้างเทสเลอร์เมื่อบริษัทหาตัวเขาพบเทสเลอร์กลับเป็นคนแรกที่ปฏิเสธข้อเสนอของบริษัทซีร็อกโดยเขาอธิบายว่าไม่พอใจกับข้อเสนอแต่ท้ายที่สุดเขามาร่วมงานกันในปี 1973 หลังจากนั้นถึงเป็นช่วงที่งานเกี่ยวกับการตัดคัดลอกและก็วางของเทสเลอร์เริ่มแพร่หลายในวงการเทสเลอร์เคยทำงานให้กับบริษัท Apple ระหว่างปี 1980 นะครับถึงปี 1997 ขณะที่ศูนย์วิจัยนะครับ PARC ที่เขาทำงานด้วยก็เป็นกลุ่มที่มีชื่อเสียง แล้วก็เป็นที่รู้จักในฐานะพัฒนาระบบที่เรียกว่า Graphical User Interface นะครับ หรือว่าการใช้งานภาพเป็นสื่อกลางสำหรับการทำงานประสานระหว่างอุปกรณ์กับผู้ใช้งาน และก็การควบคุมการใช้งานมันด้วยเมาส์ ขณะที่ตัวเขาเองนะครับก็มักจะถูกเชื่อมโยงให้เข้าใจว่าเป็นบิดาของ Graphical User Interface สำหรับเครื่อง Macintosh นะครับ แต่ในเว็บไซต์ส่วนตัวของเขา เขาก็ได้ปฏิเสธข้อมูลนี้ รายงานข่าวนะครับก็ระบุว่าสตีฟ จ็อบส์ผู้ร่วมก่อตั้งบริษัท Apple พบเห็นงานวิจัยชิ้นนี้ในระยะเริ่มต้น และก็ได้นำไอเดียมาเป็นแรงบันดาลใจพัฒนาต่อยอดผลิตภัณฑ์ของ Apple ในระยะที่แลร์รี่นะครับทำงานกับ Apple จนถึงปี 1997 เขาร่วมพัฒนาผลิตภัณฑ์ของบริษัทหลายชิ้น ตั้งแต่เครื่อง Macintosh Lisa และก็ Newton Tablet ซึ่งรายงานข่าวก็ระบุว่าเครื่อง Macintosh และก็ Lisa ก็คือเครื่องคอมพิวเตอร์ส่วนบุคคลชิ้นแรก ๆ ที่ทำให้ฟังก์ชันตัดคัดลอกและก็วาง กลายเป็นที่นิยม และก็ต้องขอบคุณไอเดียของเทสเลอร์ผู้นี้ พร้อมผู้ร่วมงานของเขานั่นเอง หลังจากยุติบทบาทร่วมงานกับ Apple นะครับ เขาก็ทำงานร่วมกับ Stage Case กลุ่มสตาร์ทอัพที่ทำเกี่ยวกับซอฟต์แวร์ด้านการศึกษา และก็ทำงานร่วมกับบริษัทใหญ่หลายแห่งอาทิเช่น Amazon และก็ Yahoo ตั้งแต่ปี 2009 เป็นต้นมา เขาเป็นที่ปรึกษาด้าน UX นะครับ หรือว่า User Experience ประสบการณ์ของผู้ใช้งานอุปกรณ์ชนิดใดชนิดหนึ่งในแคลิฟอร์เนีย